หนูรถหนูรถหนูโดด ติด
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอาไป
นี่นะ พ่อ
ไปแล้วทิ้งไว้ม่วงรอง เอ้า เค
ยังว่าตืดตืด
มาให้ตามผม
บ่ต้องซักหรอกเนี่ย
ก็เด้อ
ไปเบิ่งเครื่องแล้วเจ้า
ขายเครื่อง ขายเครื่อง ออกไปแล้ว
เครื่อง
ยกเครื่องใส่รถ
ยกเครื่องใส่รถ
ใส่ตาไปถือตาว่ายืนไม่ถึง
อย่างที่อ่อนเลยเนี่ย อ่อนไม่เลย
ยืนไปถึงมองท้ายมองเห็นมันของ
นู่นน้ำไปกินน้ำก่อน
เด้น่ะ
นะใส่
เด้น่ะ
น้ำ
อันเด้ มันกระติกนั่นบ่น่ะของเพิ่น ประกอบแล้วเอาใส่พี่น้อง เย็น
เกี่ยวเลย
โอ้ย
ทางมันก็ได้ ที่เรียนนี่ก็ได้แล้วแต่ ถนัด
เอาใหญ่โทรไปใส่ก็ตับ
หืมตับเจ้าของเอาให้หมา
ก็เห็น เจ้าก็เห็น
เห็นอยู่
ที่ต้นหมามันบอกกินเขาไอ้ตับเห็นบด
อืม
นี่ละ มันจะมาหยา
อย่าขึ้นเล่นติล่ะ
นี่ โอเค
มันเอียงเขานี่
ต้องจะไม่
เสร็จแล้วจ้า เมื่อยแอ่แหล่นายช่าง <laughs> สมบูรณ์แล้วบ่ แล้วล่ะ เหลือแต่ใส่ฝากระโปรง เก่งมากเลย เซาไหลเซาย้อย ใช้เวลา 2 มื้อ 2 มื้อ ใช้เวลา 2 วัน เสร็จเรียบร้อย พร้อมขาย พร้อมขาย ข้างในสวย เบาะสวย งามอีหลีพี่น้อง พ่อใหญ่ลาวซ่อมเป็น ลาวก็ซื้อมาเฮ็ดซ่อม แล้วลาวก็จั่งขาย เฮ็ดเครื่องดีๆ ก่อนจั่งขาย สภาพดี